ขายวันละพันโล
<laughs> เยอะมาก
เยอะมากเลยโหทอดสดๆใหม่ๆเลยค่ะทุกคนป้า ร้านข้าวเกรียบเห็ดเฮเดมีหลายรสมากเลยนะคะเป็นภูเขาเลยค่ะ
อ๋อ ขายดีมาก
ขายดีมากร้านดังเลยค่ะทุกคน
โอ้โห
รสมันม่วงนะ
รสมันม่วง
รสมันม่วง
ซึ่ง texture ของเขาอาจจะมีความหวานแบบธรรมชาติ ไม่ได้หวานเยอะแยะอะไรมากมาย
อ่า
อ่ะ เดี๋ยวลองชิมดู
โอเคค่ะ
อันนี้เป็นรสมันม่วง
ขอบคุณค่ะ อันนี้รสมันม่วงอุ้ยร้อนๆอยู่เลยค่ะขึ้นจากเตาใหม่ๆเลยให้ดูแผ่นบางกรอบค่ะทุกคนอันนี้รสมันม่วงนะคะทุกคน
ทอดใหม่ๆเลย อ่า เป็นยังไง
หืม
เพลิน
หอมมันม่วงอร่อย
เอาซื้อกลับบ้านด้วยพี่ งั้นผมเอาอีกชุดหนึ่ง
เอาสองร้อยเอาสามร้อยเลยพี่
นี่นี่ เอาสามร้อย
กำลังจะทอดรสยอดมะพร้าวอ่อนให้
<laughs> อ๋อ
โอ้
มันจะออกมันๆหอมๆ
อ่า นี่นี่เห็นไหมพี่เขาตักแบบโอ้ตักไม่หยุดเลยอ่ะ ไม่มีผงชูรส
ไม่มีสารกันบูดแพ้สารกลูเตนทานได้ค่ะทุกคนโอ้
ไม่มีสารกันบูด อ่า
อร่อยแถมยังไม่มีผงชูรสด้วยค่ะทุกคนเลิศมากค่ะ
นี่นี่นี่
เออ
เฮ้ย คู่ขายดี แป๊บเดียวหมดแล้ว
เออ
โคตรไว
แป๊บเดียวขายหมดแล้วอ่ะ
โอ้โห พี่ตักวันหนึ่งกี่กองเนี่ย
นับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วน <laughs> ขายดีมาก
ขายดีเพราะว่ามันอร่อยไงลุงมีรสใหม่มาเพิ่มเหรอคะ
ผมมี
ตัวนี้เลย
อันนี้คือ
รสอะไรคะ
รสโนริสาหร่าย
รสนอริสาหร่ายมีกี่รสคะทั้งหมด
โนริสาลาย
ตอนนี้ตอนนี้ที่มีขายพร้อมพร้อมเสิร์ฟออเดอร์ให้ลูกค้าก็จะมีโนริสาหร่าย มีเห็ดหอม มีมันม่วง แล้วก็ใหม่ล่าสุดเป็นข้าวเกรียบรสยอดมะพร้าวอ่อน
ยอดมะพร้าวอ่อนโอเคน่าจะเด็ดมาก
เดี๋ยวจะให้ให้ พี่ดาวพี่หรือน้อง
เรียกยังไงก็ได้ค่ะเรียกเรียก
น้อง
<laughs>
น้อง
ดาว
อ่าน้องดาวก็ได้ค่ะโหนี่ลุง
คนสวยนะ
อุ้ยทอดตรงนี้เลย
ทอดตรงนี้เลยทอดสดๆใหม่ๆเลยขายยังไงคะ
สดใหม่ๆ ห่อละสี่สิบบาท หน้าร้านเราเป็นโปรโมชั่นห่อละสี่สิบบาทสามห่อร้อย
สามห่อร้อย
สามห่อร้อย ห่อละสี่สิบบาท สามห่อร้อย
เดี๋ยวจูนขออนุญาตตักให้
โอ
คนสว้ย
เอาร้อยหนึ่งค่ะ
ลองอ่าตัวนี้รสยอดอ่าในตอนนี้เป็นรสโนริสาหร่ายนะคะ
ดูดูดู โอ้ยดีดี
รสโนริสาหร่ายอูน่ากินมากค่ะนี่ค่ะ
นี่
ค่ะ
อันนี้
อันนี้รสโนริสาหร่ายค่ะทุกคนข้าวเกรียบที่นี่เด็ดมากแผ่นบางกรอบอร่อยค่ะดาวกินครั้งหนึ่งติดใจมาก
นี่นี่เป็นร้านเดียวในงานนี้เลยนะ เฮ้ย
กินเพลินมากค่ะทุกคน
อุ้ยดาวดาวมาดู อ่า นี่ครับ โอ้โห
โอ้ทอดสดๆใหม่ๆเลยค่ะทุกคนป้า ดูความกรอบสิคะ
นี่คือข้าวเกรียบเห็ดเฮเดนะครับอ่า
แผ่นบางกรอบมากกินเพลินมากค่ะทุกคนสามห่อร้อยค่ะ
ใครมาเที่ยวงานองค์พระปฐมเจดีย์นะ เดินเข้ามา
อืม
หันหน้าเข้าหาพระร่วง เลี้ยวเลี้ยวขวา
ใช่ค่ะ
จะเจอร้านนี้อ๋อ
ร้านข้าวเกรียบเห็ดเฮเดค่ะทุกคน
อ่าข้าวเกรียบเห็ดหอม
ใช่เฮเดฟาร์มนะคะ
อ๋อ
ใช่แล้วค่ะ
หืมกินเพลินมากลุง
ชื่อร้านนะครับร้านข้าวเกรียบเห็ดเฮเดนะครับอ่าอยู่ที่งานองค์พระปฐมเจดีย์ขายกันทีวันละพันโล
ใช่
โอ้โหดิ
เราซื้อเพิ่มเอาอีกสองร้อยค่ะ
อ๋อเอาเป็นสามชุดเลยใช่ไหม
เอาสามชุดสามชุด
ใช่สามชุดเลยค่ะมันอร่อยมากค่ะทุกคน
อร่อยจนต้องเบิ้ล
กินเพลินมากทุกคนฟังดูความกรอบ
ฟังเสียงกรอบ อือ
ตัวนี้เป็นรส original
รส original
อ๋อ
รสเผ็ดหอม
เห็ดหอม
เฮ้ยนี่ไงที่เราชอบรสนี้รสเห็ดหอม
original original นี่นี่อันนี้เป็นมันม่วง
อันนี้เห็ดหอม
เห็ดหอม original
ใช่
ต้องมาลองต้องมาลอง
สี่ห่อร้อยค่ะทุกคน
สามห่อร้อย
เออสามห่อร้อยพูดผิดค่ะพูดผิดโทษทีนะคะสามห่อร้อย
ไม่แถมให้เขาอีก
แถม
เออ
นี่รส original
ห่อละสี่สิบบาทสามห่อร้อยนะครับอ่า ลองมากินกันได้นะ
เขาดูความกรอบ
นี่นี่โอ้โหตัก
เสียงกรอบมากเลยอ่ะ
ตักกันแบบไม่หยุดอ่ะอืม
มันกินเพลินมากค่ะทุกคนข้าวเกรียบเห็ดหอมข้าวเกรียบเฮเดจ้า
หอม อ่า
ร้านดังเลยจ้าทุกคน หูตักวันละพันกิโลโอ้โหสุดยอดเลย
นี่คือตักกันไม่หยุดจริงๆดูดิ
เราชอบความเป็นข้าวเกรียบที่มันแผ่นบางกรอบ
อันนี้รสยอดมะพร้าวอ่อน
อ๋อ อันนี้รสยอดมะพร้าวอ่อนเดี๋ยวมาดูเลย โอ
รสใหม่เลยค่ะทุกค้นรสยอดมะพร้าวอ่อน
อ๋อนี่รสใหม่เหรอครับ
ใช่ค่ะรสใหม่
รสใหม่รสใหม่
เอามาเปิดตัว
อ่า
ใช่พี่จูน่ะเอามาเปิดตัวที่งานองค์พระนี้แต่พอดีว่าเปิดตัวปุ๊บหมดปั๊บ
อ่า อุ้ย
อุ้ยเปิดปุ๊บหมดปั๊บแสดงว่าขายดีมากลูกค้าชอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อุ้ยอยากลองพูดซะอยากลองกินเลยค่ะ
<laughs> ขายดีมากอันนี้รสใหม่
อันนี้ลุคใหม่อันนั้นรสใหม่ เป็นสาวฝอ
<laughs> รสใหม่อันนี้รสใหม่
อันนี้ค่ะ
ขอให้ลองชิมเลยขอบคุณครับ
ยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ
อันนี้รสยอดมะพร้าวอ่อนค่ะทุกคนอุ้ยร้อนๆเลยขึ้นจากเตาใหม่ๆเลยใช่
ขึ้นจากเตามาเมื่อกี้เลย ลองชิมดู
จะมีความมันความ
อืมมันมีความหอมมันมัน
หอมไหม
เฮ้ยมันมีความหอมในตัวมันนะคะทุกคน
เออ
อันนี้คือคิดสูตรพัฒนาสูตรเองทำเสียทำเสียทิ้งเป็นร้อยโลอ่ะกว่าจะ
โอ้
อ๋อกว่าจะได้
กว่าจะได้สูตร
คิดสูตรเองเลย
ไม่ใช่ง่ายๆเลยใช่ไหมกว่าจะได้แต่ละสูตร
ใช่แล้ว
สุดยอดเลยอ่ะ
อ่า
เพื่อจะได้ให้ลูกค้ากินของอร่อยและดีเออใส่ใจมากเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ
ชอบ
นี่มันม่วงอันนี้ยอดมะพร้าว
โอ้ กว่าจะได้นี่หมดไปเป็นร้อยโลเลยเหรอพี่โอ้โห
โอ้ใช่กว่าจะได้แต่ละสูตร
กว่าจะได้สูตรนี้มา
ไม่ง่ายเลยค่ะ
เออ
แต่ว่าก็เชื่อว่าถ้าเราตั้งใจทำแล้วมันจะออกมาได้ดีตามที่เราคิดแน่นอนอ่ะลองดู
อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลูกค้าไม่ผิดหวัง
เดี๋ยวผมลองชิมดู อืม อืม กรอบจริงด้วยโอ้ยอย่างนี้เพลิน
จุดเด่นร้านนี้คือข้าวเกรียบบางกรอบค่ะทุกคนแล้วมีหลายรสด้วยนะมีทั้งหมดสี่รสชาติค่ะแล้วราคาไม่แพงสี่ถุงร้อยค่ะเออสามถุงร้อย
อืม สาม <laughs> สี่ถุงลอยสีแถมให้เขาเอง
สามถุงร้อยสามถุงร้อยเบาพีชเบาพีช
เออ
เดี๋ยวสี่ยังเดียวเลยมักสี่
<laughs>
แซ่บตำบักหุ่งก็แซ่บแล้วค่ะ
มากินตำบักหุ่งกับแซ่
นะ เอออ๋อ
เออเอาเอาอันนี้ไปต่วยกับตำบักฮุง เลิศจ้า
โอ้ เข้ากันดีเลยกันทัน
ซื้ออันนี้แล้วกลับไปซื้อตำบักฮุงต่อ
<laughs> อุ้ยพี่เขาตักไปเดิมหมดแล้วเนี่ยไวมาก
ฟ้าลุงเบิงเพิ่นขึ้นจากเตาใหม่ๆเลย
เออคือทอดกันตรงนี้เลยทำตรงนี้เลยเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะที่พี่กำลังทอด
อืม อืม
โอ้ยทอด
สดสดใหม่ๆเลย
ดูทำกันตรงนี้เลยนะครับเนี่ยโอ้ยทอดกันแบบไม่หยุดเลยอ่ะแล้วร้อนๆเลยนะใครมากินที่งานจะได้กินร้อนๆเลย
ใช่เนี่ยตอนนี้ก็ยังกินอยู่เลยมันกินเพลินมากค่ะทุกคนแผ่นมันไม่หนาแผ่นมันบางกรอบชอบ
เออ <laughs> เออ
ของน้องดาวคนสวยที่สั่งไว้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อร่อยไม่อร่อยก็จัดไปสามชุดค่ะทุกคน
<laughs>
จุกๆเลยค่ะ
ซื้อเมื่อบาทเลย
กินเพลินมากจริงๆเนี่ย
นี่
สั่งกลับบ้านสามชุดเลยอร่อย
<laughs>
กรอบอร่อยมาก
ไปเดี๋ยวใส่รถรถเราไว้ก่อน
เฮ้ยอร่อยกินเพลินมาก
ซื้อกลับบ้านเลย
อร่อยจริงๆกินเพลินมากค่ะทุกคน
เออ
สามห่อร้อยนะคะสามห่อร้อยจ้า
เอาบอกตรงถุงเดียวไม่พอหรอก
ใช่
มันมันเพลินมาก
กินเพลินมาก กินแล้วเบิ้งหนังนะเบิร์ดบะฮูโตจ้ะ
<laughs>
จริงแล้วเขาต้องตุนไว้เขาต้องตุนไว้
เราซื้อไปสามชุดเลย
ใช่ค่ะทุกคนใครมางานแวะมาอุดหนุนได้นะคะข้าวเกรียบเฮเดเด็ดมากอร่อยมากค่ะทุกคนต้องซื้อกลับไปค่ะ
อ่า <laughs>
<laughs> ขายส่งในประเทศนอกประเทศด้วย
อ๋อคือใครอยากสั่งไปขายก็ทำได้ใช่ไหมอ๋อนี่นะครับเอาไปขายได้นะใครสนใจนะ
อ๋อ เออใครสนใจแฟรนไชส์ติดต่อมาได้นะคะทุกคนเอาไปขายได้
เออ
อร่อยด้วยค่ะทุกคน ส่งในประเทศด้วยเหรอคะ
เนี่ย อ๋อมีส่งด้วย
มีส่งด้วย ต่างประเทศก็ส่งอยู่ต่างประเทศอยากกินพี่เขาก็ส่งนะคะทุกคนเออ
อ๋อ เออ นี่เลยโอ้โหเป็นภูเขา
เป็นภูเขาข้าวเกรียบเลยค่ะ
แล้วมาเทเรื่อยๆเลยอ่ะ
ใช่
อันนี้หมดแล้วเนี่ยแป๊บเดียว โอ้โหโคตรไว
ขายดีมาก
โอ้โหดูนี่
แล้วความกรอบมันอะดูความกรอบสิ
เออ นี่นี่เห็นไหม ตักมาทอดมาเทตรงนี้เลย <laughs> สุดยอด
หุยเราชอบอย่างหนึ่งคือน้ำมันอะ มันไม่มันเขาเรียกอะไรนะมันไม่อมน้ำมันใช่มันไม่อมน้ำมันดีมากเลยอ่ะ
อ่า มาใช่ใช่มันไม่เอาน้ำมัน นี่นี่นี่
ใช่
โอ้โห
อร่อยมาก ใครมางานองค์พระปฐมเจดีย์แวะมากินได้นะคะแวะมาอุดหนุนได้นะคะทุกคนเด็ดจริงๆค่ะ
การันตีเลยน้องดาวนะ
ใช่การันตีโดยดาวฟินเวอร์ค่ะเด็ดจริงๆจ้ะเออ
<laughs> เออนี่นี่
ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
จ่ายตังค์หมดแล้วใช่ไหม
จ่ายเรียบร้อยแล้วจ้ะ
จ่ายชุดจ่ายหมดแล้วใช่ไหมพี่โอเคขอบคุณมากครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทะลุสามล้านวิวเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
โอ้ขายดีจริงดูดิพี่เดี๋ยวผมยังไม่เห็นพี่เขาหยุดเลย
ตักจนแขนเป็นกล้ามแล้ว
โอ้โห
สุดยอดขายวันละพันโล
<laughs> เยอะมาก
ว้า เยอะมากเลย